ในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมการปกครอง มุ่งมั่นและเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการสำคัญอย่างต่อเนื่อง ให้สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตรูปแบบใหม่ ภายใต้ชื่อ ten Flagships to DOPA New Normal สองพันยี่สิบเอ็ด แบ่งเป็น สาม ส่วนสำคัญ ได้แก่ การส่งเสริมสถาบันหลักของชาติ การยกระดับงานบริการ และการสร้างความเข้มแข็งระดับหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ ส่วนที่ หนึ่ง การส่งเสริมสถาบันหลักของชาติ หนึ่ง โครงการจิตอาสาพระราชทาน สอง การขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สาม การปกป้องเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ ส่วนที่สอง การยกระดับงานบริการ สี่ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ อำเภอดำรงธรรม ห้า สัญชาติและสถานะบุคคล หก อำเภอวิถีใหม่ ส่วนที่สาม การสร้างความเข้มแข็งระดับหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ เจ็ด แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น แปด อำเภอคุณธรรมต้นแบบ เก้า อำเภอมั่นคงสีขาว ปลอดยาเสพติด สิบ อำเภอมั่งคั่ง เพื่อเป็นธงนำทางการทำงานให้กับส่วนราชการ และบุคลากรฝ่ายปกครองในทุกพื้นที่ กรมการปกครองมุ่งหวังที่จะตอกย้ำค่านิยมขององค์กร ในการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข และมุ่งมั่นที่จะสร้างความสงบสุข และความมั่นคงภายใน พร้อมทั้งแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ภายใต้แนวคิด หน้าที่ของฝ่ายปกครอง คือทำให้ประชาชนทุกข์น้อยลง สุขมากขึ้น